โอ้ สวัสดี ApaChe หนีเที่ยว วันนี้เราไม่ได้ไปเที่ยวที่ไหนครับ แต่ว่าเราจะ ไปที่ที่หนึ่งที่ผมว่าตอนนี้น่าจะ กำลังฮอตฮิตแล้วก็กำลังเป็นที่สนใจของหลายๆคน โดยเฉพาะคนที่ทำงานหนักๆ ปวดเนื้อปวดตัวอย่างผมเนี่ยปวดบ่าปวดคอปวดไหล่เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวนี้เราจะลองไปรักษานะครับ โดยการไคโรแพคติกนะครับ ก็คือการนวดจัดกระดูกส่วนจะไปที่ไหนนั้นไปติดตามกันเลยครับผม โอเค เรามาถึงแล้วนะครับ ที่นี่ก็จะเป็นปากน้ำเนาะที่เรามาก็จะเป็น บี แอนด์ ที คลินิกเวชกรรมเนาะแล้วเราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่าว่าเขามีบริการอะไรบ้าง แล้วก็เขาช่วยเราในเรื่องของ อ่าการเจ็บป่วยการปวดหลังของผมได้ไหมไปเลยครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ นี้
คนไข้เชิญนั่งก่อนนะ
ได้ครับขอบคุณครับ
อันนี้เป็นเคยมารักษาที่นี่ไหมคะ
ไม่เคยเลยครับที่เป็นครั้งแรก
อ่าอาจจะต้องขอบัตรประชาชนคนไข้
ได้ครับยินดีครับ เบอร์โทรศัพท์ที่
อืม
คนที่ชื่ออะไร
อืม
เอาวันนี้มาคุยเนาะ
มี
อยากครับ
วันนี้มีอาการอะไรบ้าง
เอ่อปวดคอบ่าไหล่ครับมากเลยแล้วก็ผมมีที่มันเรื้อรังจริงๆคือตรงต้นคอเนี่ยพอผมหันเนี่ยมันจะเจ็บอยู่ข้างในแถวๆเนี่ยแล้วใต้ใต้สะบัก
อืม ใต้สะบักใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ปวดข้อบ่าไหล่เป็นทั้งสองข้างไหมคะ
เป็นทั้งสองข้างครับ
เป็นมานานกี่เดือนแล้วคะ
เป็นมานานมากครับ
ประมาณ
อ่าประมาณ
คร่าวๆให้หน่อยนะคะ
เกิน เกินสองปีอ่ะ
ประมาณ
แต่ว่าเวลาที่ที่เรามีอาการเราก็ไปนวดแผนไทยอะไรอย่างเงี้ย
อืมมีชาร้าวลงแขนลงคอลงหลังบ้างไหม
ชาใช่ไหมมีชาปลายนิ้ว
ชา มีชาปลายนิ้วนิ้วไหนบ้างคะ
เมื่อวานเนี่ยเพิ่งเป็นเลย
อืมมีชาปลายนิ้วมีนิ้วไหนบ้างคะ
สามนิ้วดีครับสามนิ้วดีใช่ครับ
สามนิ้วเนาะ ข้างขวาอย่างเดียว
ขวาข้างขวาใช่ครับ
ปกติลักษณะงานเป็นยังไงบ้างคะ
ตัวเองเป็นวิทยากรนะครับ แล้วก็มีเป็นช่างภาพด้วย แล้วก็เป็น
อืม
editor editor ตัดต่อวิดีโอด้วยครับ คือส่วนใหญ่จะนั่งอยู่หน้าคอม
หน้าคอมใช้ข้อมือใช่ไหม
หน้าคอมรัวๆเลยครับบางทีนั่งอยู่หน้าคอมสามวันอย่างเงี้ย
อืม ต่อเนื่องใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
นั่งวันหนึ่งประมาณกี่ชั่วโมง
โอ้อ่ะเฉลี่ยละกัน
อ่าใช่
เฉลี่ยเนี่ยเกินสิบแน่นอน
อืมกล้ามเนื้อนะคะ
ครับ
อันนี้ตึงไหมคะ
ตึงครับ
ตึงตรงไหนเอ่ยชี้ให้ดู
นี่ครับ นี่เลย
นี่เลยเนาะ
ใช่
เดี๋ยวทาเลยนะ
ครับ
นี่มีตึงไหมคะ
ที่เดียวกันเลยครับแต่ว่าอันนี้ลามขึ้นมาข้างบนนี้เลย
ที่เดียวกัน เราขึ้นมาบนหัวใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่ตรงนั้นเลยครับ
โอเคเดี๋ยวเอียงหน้านะคะโทษนะคะอันนี้ตึงไหมคะ
โอ้เจ็บ
ตรงไหนคะช่วงหลังโอเคโทษนะคะเดี๋ยวเอียงหน้ามาด้านนี้นิดนึง
อืม
อ่ะ
โอ้โอ้โอ้
เจ็บ
อืม
โอเค
จะมีตึงตรงนี้ด้วย
ตึงคอเนาะ
นะ
โทษนะคะ
ครับเอาเลยครับ
อ่ะอันนี้มีชาไหมคะ
ไม่รู้สึกอะไรครับอะไร
ไม่รู้สึกอะไรเนาะ
ใช่ เฉยๆเลย
โทษนะคะ
ครับเอาเลยครับ
อันนี้เป็นยังไงคะ
ไม่รู้สึกครับ
ไม่รู้สึกรู้สึกเบาขึ้นไหมคะ
ใช่ใช่
หลังปล่อยอ่ะตรงนี้ไม่ต้องเกร็งนะคะ
อือฮึ
หลังปล่อยเป็นยังไงคะ
เฉยๆครับไม่ไม่ไม่รู้สึก
เฉยๆเนาะ ก้มคอนิดนึงช่วงนี้มีปวดไหมคะ
โอ้ปวด
ปวดอ่ะอันนี้มีอาการไหม
ไม่มี
ไม่มีอาการไหมคะ
ไม่มีครับ
อันนี้มีอาการไหมเอ่ย
มีหน่วงหน่วงครับ
มีหน่วงหน่วงมีชาไหมคะ
ไม่ชา
ไม่ชานี่มีอาการไหมคะ
ไม่มีอะไรครับอันนั้น
มีไหมเอ่ย
อันนั้นหน่วงเหมือนเดิมครับ
เหมือนเดิมขอเช็คด้านข้างนะคะ
เชิญครับ
อ่านี่มีอาการไหม
มันเหมือนปวดหน่วงหน่วงครับอันที่ตรงที่กดพอดีนะครับ
ปวดแค่ตรงที่กดใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่าอันนี้
เหมือนกันครับ
อันนี้
อันนี้แทบแทบไม่รู้สึกอะไรครับ
อ่าช่วงนี้
อันนี้ปวดครับ
ปวดเนาะเช็คด้านขวานะคะอ่ากระดูกชิ้นนี้มีอาการไหมคะ
ไม่มีครับ
นี่มีอาการไหม
ไม่มีครับ
อ่ะนี่
ไม่ครับไม่
ไม่มีเลื่อนขึ้นด้านบนนิดนึง
ไม่ครับ
ไม่มีอาการนะคะโอเคเดี๋ยวให้คนไข้นอนคว่ำนะคะ
ใช่ครับ
อันนี้นอนสบายไหมคะ
อะไร
สบายนะ
ทางที่กดก็รู้สึก
นี่มีอาการไหมคะหน่วงไหม
ไม่
หน่วงไปแขนไหมคะ
ไม่ถึงไม่ถึง
ไม่ถึงถึงประมาณไหนคะ
แค่สลับข้างซ้าย
สะบักซ้ายใช่ไหม นี่มีอาการไหมคะ
ปวดตรงที่กดนะครับ
ปวดตรงที่กดไม่มีไปอาการตรงอื่นใช่ไหม
ไม่ไม่ไปที่
ตรงนี้มีอาการไหมคะ
ไม่มีครับ
ไม่มีเช็คระดับล่างลงนะคะ
ครับ
นี่มีอาการไหม
ไม่
นี่มีไหมเอ่ย
เจ็บนิดหน่อยครับ
เจ็บนิดหน่อยอยู่กับที่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เช็คระดับล่างลง นี่มีอาการไหมคะ
กดที่เกิดเกิดที่กดที่เกิดครับ
แค่ที่กับที่เนาะ อันนี้มีอาการไหม
ไม่
ไม่มี อันนี้
ไม่มีครับ
อันนี้
ไม่มีครับ
โอเคมีแค่คอแล้วก็หลังส่วนบนนะคะ
ครับ
เดี๋ยวการรักษาจะให้ประคบร้อนเพื่อคลายกล้ามเนื้อและเพิ่มการไหลเวียนเลือดนะคะ
ครับ
เดี๋ยวจะทำการติดแผ่นกระตุ้นไฟฟ้านะคะ
ครับ
การใช้กระแสไฟเป็นแบบลดปวดนะคะ
ครับ
ระยะเวลาการกระตุ้น ยี่สิบ นาที กระตุ้นเพื่อลดปวดและเพิ่มการไหลเวียนเลือด
ครับ
ความรู้สึกหลังกระตุ้นก็จะรู้สึกคล้ายๆมดไต่หลายตัวมีเจ็บบ้างนิดๆนะคะ
โอเคครับ
<laughs>
ที่แปดนาที
เดี๋ยวกระตุ้นไปด้วยแล้วก็ประคบร้อนไปด้วยนะคะ
โอเคครับ
อาทิตย์ก่อน มันหนักเกินไหม
แผ่นร้อนนะคะ
ครับ โอ้ร้อนจริง
อันนี้ไหวอยู่ไหมคะ
ไหวอยู่ไหวอยู่ครับ
ตอนนี้คนไข้รู้สึกเหมือนไฟเข้าหรือยังคะ
ยังครับ
ยังนะคะ นี้ไฟมาหรือยังเอ่ย
ดีแล้วครับ
เจ็บ เจ็บไปไหมเอ่ย
อืม ไม่เจ็บครับ
ไม่เจ็บ เดี๋ยวปรับเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ ถ้าเจ็บไปบอกได้ใช่ใช่
จนกว่าจะเจ็บใช่ไหมครับ โอเคได้ได้ มันเหมือนกล้ามเนื้อผมกระตุกกึดขึ้นมาใช่ไหม
ใช่ จะมีแบบเหมือนบางช่วงที่แบบกล้ามเนื้อกระตุกปล่อยกระตุกปล่อยลูก
อ๋อโอเคโอเค ได้ อันนี้คือ
อันนี้คืออัลตราซาวน์นะคะ
โอเค
ทำทั้งหมดเจ็ดนาทีนะคะ
ครับ
อันนี้ช่วยลดการเกร็งแล้วก็เพิ่มการไหลเวียนเลือดไปเลี้ยงกล้ามเนื้อนะคะ
ครับผม
อันนี้ รู้สึกยังไงบ้างคะ
เย็นเย็นแต่ไม่รู้สึกอะไรเลย
โอเค
คือเย็นอย่างเดียว
โอเค
แต่ว่าปกติใช่ไหม
ปกติค่ะ
ปล่อยเลย
ไม่ต้องค่ะ
ก็สักพักหนึ่งครับสัก ห้าห้าวิสิบปีก็พอครับ
ก่อนนะคะ
อะไรครับ
ไปค่ะ เดี๋ยว
โอ้ โอ้โอ้
อ่ะก้มหัวลงนะครับโอเคปล่อยสบายนะ โอเค
โอ้ เหมือนมันลอยเหมือนลอยขึ้นไปเลยเมื่อกี้
เออ
อืม
มันลอยขึ้นไปแล้ว
ใช่ลั่นไหมตรงนี้มันจะลั่นตรงนี้ใช่
ลั่นลั่นลั่น
โอเค
เออแต่ดีขึ้นเลย
ใช่ลองอีกข้างหนึ่งเนาะอ่ะเหมือนเดิม
โล่ง ได้ครับ โอเคครับ
อันนี้บีบลงเนาะอันนี้บีบจากช่วงอก อ่ะอันนี้ไม่ต้องเก่งนะฮะโอเคปล่อยสบายเลย นะ โอเคตรงนี้จะเป็นช่วงเอวตรงนี้
นั่งเลยนะคะ
ตรงนี้
โอเคได้ครับ
ปล่อยสบายแต่ถ้าเจ็บบอกนะครับ
ได้ครับ
รีแลกซ์นะครับ รีแลกซ์
โอ้
<laughs> เป็นยังไงบ้างคะ
เฮ้ยมันดีอ่ะมันดีมันดี
ใช่ไหม โอเคอีกข้างหนึ่งนะครับ
ได้ครับ
สบายนะ relax โอเค
โอ้ โอเค โอเค โอเคครับ
โอเค
เออดีดี
เยี่ยมเลยโอเคเรียบร้อย
เยี่ยมเลย
ค่ะแบบนี้ไปเลย กล้ามเนื้อทำงานหนักเกินไปเนาะมันหดเกร็งเรื้อรัง ค่ะ แต่ข้างนี้ไม่ค่อยนะ รู้สึกว่าข้างนี้ตึงน้อยกว่า
ก็ดีแต่ว่าไม่ไม่หนักเข้าข้างนี้
อืม เรายืดอยู่เนี่ย
ยืดกล้ามเนื้อหลังรักษานะคะ
ครับ
อันนี้รู้สึกไปได้มากขึ้นไหมคะ
ไปได้เยอะขึ้นครับ
โอเค เปลี่ยนฝั่งนะคะ อันนี้ยังมีอาการเจ็บอยู่ไหมคะ
นิดหน่อยแต่ก็มาได้เยอะ นิดเดียว
ก้มคอนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ
ยังมีนิดหน่อยตรงนี้ที่เคยชิน
มีอาการไหมคะ
มีนิดนึงมีตรงนี้ครับที่
อืมเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ ยืดได้ครับแต่ก็มีแอบตึงนิดนึงนะ
โอเคค่ะ
แต่ว่าไม่เจ็บเหมือนตอนแรกอะ
เรียบร้อย ไม่เจ็บเหมือนตอนแรก
ตอนแรกคือตึงแบบเปี้ยเลย
อืม
หลังทำเป็นยังไงบ้างคะ
รู้สึกสบายขึ้นนะครับโล่งตัวแบบคอที่ตึงมากๆก็ก็คลายยืดได้เยอะเลยครับแล้วก็รู้สึกโล่งมากๆเลยครับ เออ
อืม ก็คือหลังทำก็ต้องมีการยืดกล้ามเนื้อด้วยนะคะ
ครับ
ค่ะ
ตามท่าที่สอนมาเมื่อกี้
ใช่ค่ะจำได้ไหมคะ
<laughs> จำได้ครับโอเคยืดตัวอย่างนี้แล้ว
ใช่
ได้ครับแล้วก็เอ่อคลินิกเนี่ยมีกี่สาขานะครับ
ค่ะคลินิกนะคะก็จะมีที่รามคำแหงร้อยห้าสิบแล้วก็ที่ปากน้ำค่ะมีสองสาขา
สองสาขาโอเคก็สะดวกที่ไหนก็ไปที่นั่นนะครับโอเคไกลที่ไหนเข้าที่นั่นได้เลยพร้อมดูแลนะครับทราบมาว่าช่วงนี้มีโปรโมชั่นด้วยมีโปรโมชั่นยังไงครับบอกหน่อยได้ไหม
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะตอนนี้โปรโมชั่นของเราก็คือจากราคา หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ บาท
ครับ
เหลือลดราคาครึ่งหนึ่งไปเลย
โอ้
แปด แปดร้อยห้าสิบ บาทต่อครั้ง
เหลือแปดร้อยห้าสิบต่อครั้งโอ้โหก็ถือว่าคุ้มมากๆเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
กับบริการแล้วก็การดูแลที่ผมบอกเลยนะว่าเป็นการดูแลที่เหมือนเรามาบ้านเพื่อนเรามาบ้านพี่แล้วเขาดูแลเราเลยนะเอ้ผมแนะนำมากๆเลยครับสำหรับ บี แอนด์ ที คลินิกกายภาพบำบัดนะครับดูแลดีมากๆเลยครับโอเค
ค่ะขอบคุณมากนะคะสวัสัดีค่ะ
ขอบคุณมากนะครับวันนี้ขอบคุณคร บสวัสดีครับ